Next to Opposite Opposite <ze>, Next to Near เนีย s i t e Near เนียีคนค่ะด n e x t to next to เนียเนียเนียเนีอีคนค่ะต่อไปเนียเนียออปโปสิต Opposit e เนีย next t o o p p o s i t e เนี next t o เออขอหมายไม่ได้ไม่ได้ Opposit e เนีย next t o o p p o s i t e เนี next t o ไม่ได้ออปโ s สิตก่อนอหมายอ p p o s i t e o p p o s i t e เนีย next t o เออต่อไปเนีย next t o o p p o s i t next t o เนียเนีย เน็กซ์ทูเอหัวหัวเน็กซ์ทูเน็กซ์ทูติดกันออปโปสิตเอออปปนออปสิตเนียเนียเออเน็กซ์ทูเนียออปโปสิตเน็เออเออยังไม่พลาดเลยเหรอเฮ้ยครูต้องหาคนพลาดให้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาเนียเนียออปโปสิตออปปออปสิตเนียเน็กซ์ทู คนนี้พลาดอยู่คนนี้ next two คืออะไรติดอะไรติดกันเออโอเคเอาละเอามือลงเอาเอาหย่าเอาโพสต์เอามือลง next two เอามือลงเนี่ยโอ้ <c oughs> oh, ไม่พลาด <c oughs> เอามือลงเนี่ย next two opposite opposite next t o เฮ้ยได้เนี่ยเฮ้ยเก่งโอเคได้แล้ว <c oughs>